โอเค ไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอ้
Oh,
โอ้
you startled me. Man, am I ever glad to see you. I thought I was all alone. It's been freaking spooky lately. The Hydrocon's blown a few circuits and is unstable. Be careful with that gun. A stray bullet into the glass shields could blow the whole area. I'm gonna try and get this thing stabilized.
โอเค
I'll head to the science office when I have this under control.
นี่ครับคุณจีคริสแมน
If I don't get the Hydrogon operating within acceptable levels, it could blow.
อ๋อ เขาเป็นคนที่ทำงานควบคุมเครื่องไฮโดรคอนนะฮะ ก็เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเขา ถ้าเกิดว่าเกิดไปยิงใส่ เรียกว่าอะไรอ่ะ ตัวเครื่องเขาเนี่ยมันก็จะระเบิดนะฮะ ดังนั้นต้องระวังเวลายิงด้วย แล้วก็ เขาก็จะอยู่ที่นี่เพื่อที่จะทำให้เครื่องมันเสถียรนะฮะ ไม่งั้นระเบิดแน่นอนนะครับ ก็ขอให้โชคดีนะครับ โอเค อย่าทับนะ โชคดีครับพี่ บ๊ายบาย โอ้ เบอร์นี่ ลิปซิต โอเค ปาบ ปาบ ขอบคุณครับเบอร์นี่ <laughs> ทุบเป็นการขอบคุณเนี่ยนะ <coughs> โอเค ไม่มี อัดเสียงไว้นะ อะไรเนี่ย อ๋อ นัด เพื่อนนัดมานะฮะ บอกมาเจอกัน อันนี้ Hydrocon leak อ๋อ เหมือนเครื่อง Hydrocon มันจะรั่วนะครับ ประมาณนั้น และมีคนส่งมาบอกว่า อะไรเนี่ย อ๋อ เขาส่งมาแจ้งว่าเครื่อง Hydrocon มัน leak นะฮะ ก็คือรั่วนะครับ มีการรั่วไหลนะฮะ บอกว่าต้องรีบเปลี่ยนโดยเร็วไม่งั้นเป็นอันตรายนะครับ ก็อย่างว่านะ มันผลิตพวกออกซิเจนกับไฮโดรเจนนะฮะ ซึ่งมันระเบิดได้โคตรง่ายเลย วิทยาศาสตร์นะ โอเค เปิดได้ละ อ๋อ PDA ของคุณคนเมื่อกี้นะฮะ มันชื่ออะไรนะ เบอร์นี่ลิปซิตนะฮะ คุณเบอร์นี่เขา สามารถที่จะผ่านได้ อ้าว สวัสดีครับ นี่เนี่ย โอ้ โอ้ นึกว่าจะโดนหนีบ โอเค โอ้ โอ้ย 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 ใจเย็นสิพี่ โอเคฮะ เซฟไปเรื่อยๆ นี่น่าจะเป็นไอตัวนี้นะฮะ Hydrocon Lab ที่เราอยู่คือ Hydrocon Lab นะฮะ อ้าว โอเคฮะ ดังนั้นในเครื่องไฮโดรคอนก็คือน่าจะเป็นไอ้นี่นะฮะ ยิงทีระเบิดแน่นอนนะครับ ดังนั้นอย่าไปยิงมันนะ นี่นะแต่ห้องนี้ไม่เป็นไรครับยิงได้ครับ โอเค ผมระเบิดมีเพียบเลยผมไม่ค่อยได้ใช้มันเลยเนี่ย โอเค เดี๋ยวมีจังหวะดีๆก่อนค่อยใช้ผมใช้ไอ้นี่ไปก่อนปืนกล อ๋อไอ้ตรงซากปรักหักพังที่เราขึ้นมาไม่ได้เมื่อตอนนั้นนี่เอง เราเข้าได้2ที่นะ ประตู20กับประตู19เราไป19ก่อนแล้วกันนะ โอเคประตู19เราไปไม่ได้นะรู้สึกโอเคครับไม่เป็นไรฮะ <coughs> แล้วประตูนี้ฮะ อ๋อทางที่เราเข้ามาเมื่อตะกี้ <laughs> โอเค มันไปประตู20ไปเลยฮะ โอเคเครื่องอยู่นี่นะฮะ
Safer worlds for everyone.
โอเคครับผมฟังมาแล้วฮะ
People on Earth.
โอ้ อะไรดนใจให้ท่านโผล่มาจากรูครัช เฮ้ย ใครยิงมา
The UAC research.
แอบตามมาด้วยเหรอ
Those
ไอ้พวก stalker เอ้ย
The Hydrocon
กูไม่ใช่ดารานะ โอเคฮะประตู22โอ้โหห้องมันน่ากลัวนะฮะเนี่ย เปิดไม่ได้แล้วเฮ้ย โอเค ผมว่าน่าจะเป็นจุดที่พวกมันมาเยอะๆแน่เลยนั่นไงผมว่าแล้ว เมาก็ไม่ค่อยดี โอเคจะตายก่อนจะตายก่อนแน่นอน โอเคถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน โอเคครับ โอเคยังไม่เป็นไรฮะยังไม่เป็นไร <coughs> กระสุนปืนกลเกือบหมดนะฮะก็ เก็บไว้ก่อนอย่าเพิ่งใช้ รอให้ได้กระสุนเพิ่มก่อน โอเคครับได้เกาะเพิ่ม ก็ ลิฟต์นะฮะมีลิฟต์แล้วก็มีอะไร โอเครู้สึกผมจะไปที่อื่นไม่ได้ต้องขึ้นลิฟต์อย่างเดียวสินะ อ้าว โอเคครับขึ้น Alpha Lab 2ฮะ Sector 2โอเค เขาบอกว่า Sector 2จะเป็นที่เก็บพวกก๊าซไฮโดรเจนนะฮะแล้วก็พวกแบบ อุ้ย ที่เก็บพวก เชื้อเพลิงนะฮะโอเคครับ
Here at the UAC, we make
วาย ใครโดนลากขึ้นไปวะน่ะ โอ้ โอ้ เหมือนมันลอยอยู่เลยนะฮะอุ้ย อ่าฮะ ฉันไม่นึกว่าพวกนายจะมีพลังจิตด้วยนะเนี่ย ลากคน ไม่ได้ลากดิเขาเรียกว่า ยกลอย <laughs> ยกเว็บ ไม่ใช่มือนะ พวกมีพลังจิตนะ นี่มันยิงลูกไฟได้มันจะมีพลังจิตได้มันคงไม่แปลกนะครับ อ๋อ โอเคครับนี่คือโว้ว ฮัลโหล อ๋อ ไอ้พวกชอบเข้าข้างหลังเลย โอเคฮะ จะอะไรก็ไม่รู้ อะไรเนี่ยห้องน้ำนะฮะ ฮัลโหล ว้า โอ้ยมืดด้วยชิบหายแล้วอ้าว มาได้ยังไง ไอ้พวกนี้ โอ้ย อ๋อไอ้นี่ ไอ้ตัวนี้มันรู้จักใช้ห้องน้ำกับเขาด้วยเหรอ สวัสดีครับ ส่องหน่อย ไม่เห็นหน้าเลย มืดโอเค เราต้องขึ้นบันไดไปสินะ ในห้องน้ำมีบันไดด้วยนะ ไม่เป็นทางหนีฉุกเฉินวะ
Hello, hello. Is this reaching anyone? I'm broadcasting on a very low frequency. If you can hear me, I'm not far. Please help me. I've locked myself in storage room C4. Please, if anyone can hear me.
ว้าว โอเคครับเหมือนมีคนส่งสัญญาณของความช่วยเหลือมานะฮะ เราต้องหาเขาก่อนนะฮะ เดี๋ยว โอ้ มีปาร์ตี้อะไรกันครับเนี่ยข้างล่าง รวมวงด้วยดิ โอ้ย ไอ้เจ้าแขกไม่ได้รับเชิญ ฉันไม่เห็นนายอยู่ในวงเลยว้าว เอาอีกแล้ว ไอ้พวกมัวนิ่มอยากกินฟรี ไอ้ นี้บอกกูมากินฟรีกูคุ้มดีเพราะว่ากูมีสองหัว กูมีสองปากช่วยกันกิน โอเคฮะ สวัสดีครับ มีปาร์ตี้อะไรกันฮะ โอ้ โอ้ กินกันเองนะฮะ โอเค ไม่มีอะไรมาก โอ้กล้องวงจรปิดนี่นะ อันนี้ทางที่เรา <coughs> เจอกับไอ้นั่นหรือเปล่าวะ ไอ้ตัวสองหัวเยอะๆหรือเปล่าหรือว่า อ้าว standby mode โอ้ อ๋อนี่ตัวเราเองนะ เย่ เป็นกล้องที่อยู่ข้างหลังเราเองนะ นี่ไง นี่เลย Coolant Junction ตรงไหนก็ไม่รู้นะ Compressor โอเค มันเป็นเครื่องอะไรสักอย่าง Storage Engineering ส่วนที่เก็บของแล้วก็ส่วนบริหาร ส่วนซ่อมบำรุงอะไรประมาณนี้มั้ง เอ้ย Engineering ก็เป็นส่วนบริหารจัดการสิ แล้วก็ เฮ้ย มีใครอยู่ด้วย ใช่คนเปล่าวะนะ เฮ้ย คนเว้ย <coughs> ก็อาจจะเป็นคนที่ส่งสัญญาณมาให้เราเมื่อกี้นี้ก็ได้นะฮะ ต้องไปหาเขา ก่อนอื่นเราเอา PDA ก่อน เติมเลือดก่อน เซฟก่อน แล้วลองอ่านครับ <laughs> Andrew Shin เราอ่านอีเมลก่อน โอ้เยอะจัง อะไรเนี่ย online gamer อ๋อ พวกเว็บโฆษณานะ อันนี้ก็แบบ อะไรเนี่ย S Side Die คืออะไรวะ เหมือนเป็นเกมนะฮะ เหมือนไอ้วอลเตอร์นี่เป็นเพื่อนเล่นเกมนะ แล้วส่งมา คุยเรื่องเกี่ยวกับเกมมั้ง แล้วเนี่ยล่ะ อ๋อ อันนี้เพื่อนเขานะฮะ เหมือนเขาจะเพิ่งมาแล้วก็ส่งมา หาในแอนดริวตรงนี้นะฮะ ไบรอันว่าไงฮะ โอ้ไบรอันมีรหัสเลข รหัสตู้นะฮะ 409 นะฮะ โอเค เราฟังในแอนดรูก่อน
Audio report regarding the disrespectful treatment of new research staff, September 14th, 2145. As you know, I have gone to considerable effort to recruit my staff researchers for Alpha Labs. Finding team members with the qualifications, let alone the willingness to come to Mars, has not been a trivial task. You know this already. But it is necessary that I emphasize why their complaints must be taken seriously. We won't be able to keep our people or recruit new researchers if the harassment continues. No, harassment is exactly the right word. I'm routinely getting reports of UAC security asking inappropriate questions and submitting my staff to unnecessary background checks. I insist that we be allowed to have our personal lives
ว้าว
be left to complete our assignments without further delay.
The installation of a security
เฮ้ยอากาศแย่แล้ว
Security
หน้าต่างมันแตกนี่หว่า
their own staff. This is Andrew Chang.
โอเค ปาไม่โดนปา เยี่ยม <coughs> จับใจความได้นิดหน่อยนะที่แอนดรูพูดเมื่อกี้ใน อัดเสียงที่อัดเสียงนะก็คือเกี่ยวกับ ความไม่ชอบมาพากลในแลบของเขานะฮะที่เขาอยู่นะครับเหมือนกับว่า พนักงานเขา เกิดอาการผิดปกตินะฮะแล้วก็ เขายังไม่รู้วิธีที่จะจัดการกับมันอะไรประมาณนี้นะครับ ตุยตูด <laughs>
Since the dawn of the space age,
Let's go!
เฮ้ยใครพูดว่า
Aerospace has been
let's go
not only
พี่ครับพี่ รอผมด้วย พี่ครับ
Move, move, move!
อ้าว
specialist teams
เขาบอกเราหรือเปล่าเมื่อกี้มุบมุบมุบ ประมาณว่าให้เรารีบมาเร็วอะไรประมาณนี้
To make the dream of deep space research.
อ๋อนี่เครื่อง
So has been a resounding yes.
MFS Contractor ที่เราดูจากกล้องเมื่อกี้นี่เองนะฮะนี่ไงกล้องว้าว คนกำลัง ศึกษาเครื่องมือเครื่องใช้ ตรวจถ่วงความรู้ โอเคฮะเราได้วิดีโอดิสเราได้นี่ไปละอะไรเนี่ย เมนเวนแฮชอ้าว ไม่น่าเปิดเลย
Marine, Bravo team reports they've located your position but are unable to move to your current location. Head through engineering and try to link up with them in Sector 3.
โอเคฮะไปที่ส่วนของ Engineering นะฮะแล้วก็ หาทางเข้า Sector 3 นะครับว่าเมื่ออ๋อทหารพวกเมื่อกี้คือ Bravo Team นะฮะ เขาเห็นเราแล้วแล้วเขาก็ไปรายงานให้หัวหน้า หัวหน้าก็รายงานหัวหน้าก็สั่งเรามาว่าให้ตามไปพบพวก Bravo Team นะฮะ โอเคครับ รับทราบครับอุ้ย แต่ผมต้องจัดการไอ้ ทหารเลวพวกนี้ก่อนนะฮะ อะไรอ่ะ นี่ไง <coughs> โอเคครับที่ผมเปิดไอเวนต์ไปเมื่อกี้ผมไม่รู้ว่าทำอะไรเหมือนกันแต่ว่า ผมก็จะไปต่อนะฮะโอเคครับกดลิฟต์ลง เสียงอะไร อะไร เฮ้ยยิงไม่โดน โอ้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  โอเคครับ Engineering and Coolant
Don't shoot.
เออ อ๋อนายเอง
I can help you. The lights are all out. I'll lead you through here if you can get me off this base.
โอเคครับ เดี๋ยว นายชื่ออะไรครับ J. Edward นะฮะ โอเคครับ Edward รอแป๊บหนึ่งฮะ เผื่อมีของอะไรให้เก็บได้นะ
I can't wait.
แป๊บหนึ่งฮะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งพี่เอ็ดเวิร์ด พี่นำเลยฮะ โอเคครับ ผมครับ
We can't stop. We've got to keep moving.
ครับครับว้า
Electromagnetic pulses have knocked out the electrical systems in this area. Watch out. A big one could knock out our lights.
ขอบคุณที่ช่วยนำทาง ขอบคุณที่ช่วยนำให้นะฮะ เพราะทางนี้มืดมากเลย ผมไม่อยากใช้ไฟฉายนะครับ เพราะผมถือปืนไม่ได้
There's one.
What เกิดอะไรขึ้น ไม่มีอะไรฮะ แค่ไฟดับนิดหน่อยฮะ ไฟตกนิดหน่อยฮะ
What was that?
ไปครับ ใจเย็นนะพี่ ไม่เป็นไรฮะ
Stay close.
ไม่เป็นไรครับพี่ ผมมีปืนนะ ไม่ต้องกลัวครับ พี่นำไปเลยฮะ โอ้ ไม่เป็นไรพี่ ผมจัดการมันเอง
That was close.
ครับ
I can't talk now. Let's go.
โอเคครับ บอกว่าไม่ บอกว่าคุยไม่ได้แต่ก็
Hurry up. We can't stop.
ครับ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  พี่เอ็ดเวิร์ดพี่ก็รีบจังเลย
Oh God, don't let it get me!
มันจะอัดผมนี่แหละ ไม่ได้อัดพี่หรอก
God, it's dead.
ไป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 แม่ โอเคนะฮะ ขออภัยด้วยที่ต้องข้ามมาอยู่ตรงนี้นะครับ เนื่องจากว่า ตอนที่ผมเล่นอยู่ ตัวเกมหลังจากที่ ผมตาม PS มานะฮะ ก็ เกมก็ดับ <laughs> มาจนถึงตรงนี้นะครับ คือผมเล่นตั้งแต่ตาม PS มา PS ก็โดนฆ่า แล้วก็มาจนถึงตรงนี้นะฮะ แล้วก็ เกมก็ดับไปซะอย่างนั้นนะครับ ก็เลย แต่ไม่ได้เซฟตรงช่วง อื่นไว้เลย นอกจากช่วงนี้นะฮะ ผมก็เลยต้องมาอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ ไม่มีอะไร มากมายฮะ <coughs> มีอยู่ สิ่งที่ สำคัญที่ขาดหายไปก็มีแค่ว่าผมตาม PS มาเรื่อยๆแล้ว PS ก็โดนฆ่านะครับ PS Word นะฮะ โอเคครับ ขออภัยด้วยจริงๆ โอเค กดบันได จากนั้นแมงมุมมันจะมาครับ อ้าวอ้าวอ้าวโอเคฮะ ขอเปลี่ยนปืน โอเคครับ โอ้ โอเคครับ แล้วบันไดล่ะเฮ้ย เอ้า โอ้ย แมงมุมฮะเป็นศัตรูใหม่ครับ โอเคครับบันไดขึ้นได้แล้วนะฮะ เซฟก่อนไปครับ นั่นมาอีกแล้ว อย่าครับอย่าโอ้ โอ้ อ้าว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  เฮ้ยหมดแล้วใช่ไหม โอเคครับขอลงไปเอาเลือดก่อนนะฮะ โอเคเท่าไหนเท่านั้น โอเคครับ เข้าสู่ Alpha Lab Sector 3 ฮะ มันก็ใกล้จบแล้วนะตั้งแต่ที่ผมตาม PS มาจนถึงเจอไอ้แมงมุมเนี่ย แต่น่าเสียดายที่เกมดับจริงๆนะครับโอเคครับ ก็ผมจะขอเล่น Sector 3 ต่อจากตรงนี้อีกสักหน่อยนะอ้าว ทิ้งให้มันไปเฉยเลย โอ้ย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  โอเคฮะ โอเคครับมาครับมาเลยครับ โอ้ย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  อ้าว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  โอเคฮะ ห้อยโหนอย่างกับ สายลับ โอเคนะ โอ้ยแมงมุมอีกแล้ว โอ้โหกระโดดไกลแต่หาก ไอ้พวกนี้เกลียนจัดนะฮะ <laughs> โอเค เปิดประตูเลย ต้องใช้กุญแจ โอเค นี่อะไรเอ่ยPDA นะฮะ <coughs> โอเคครับ ผมจะขอ จะหยุดซะหน่อย ไม่ให้หยุดเหรอ โอเคฮะ ไม่มีใครแล้วใช่ไหม โอเคครับ ผมก็จะขอ พักการเล่นตรงนี้ไว้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวเกมดับอีก <laughs> เซฟไว้ก่อน โอเค ก็ ต่อไปผมก็จะต้องเก็บ ใช้ไอ้มือกลเนี่ยนะฮะ เก็บพวกถังก๊าซพิษนะครับ ไปทิ้งนะฮะ เพื่อที่เราจะได้เข้าห้องได้นะฮะ โอเคครับ แล้วพบกันใหม่กับ Doom 3 สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ